แลนด์มาร์คกาญจนบุรี เมืองแห่งความศรัทธาและวิวสวยอลังการ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปเที่ยววัดที่ดังสุดๆในกาญจนบุรี ก็คือวัดถ้ำเสือครับ ซึ่งจะตั้งอยู่บนเนินเขาสุดอลังเห็นปุ๊บบอกเลยว่าต้องร้องว้าว นี่แหละครับหลวงพ่อชินประทานพร พระพุทธรูปพระองค์ใหญ่ที่สุดในกาญจนบุรีสูงเกือบ 10 วา แถมหน้าตักกว้างสุดๆเลยครับ สีทองอร่ามจับตายิ่งถ่ายรูปยิ่งปัง หรือใครอยากฟิตก็ต้องมาลองครับกับบันไดนาคสามสาย 158 ขั้น บอกเลยว่าหอบแต่คุ้มครับ และนี่แหละครับคือเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทที่มาในรูปแบบสีส้มสดสูง 69 เมตร 9 ชั้น ถ้าเกิดว่าได้เดินวนขึ้นไปด้านบนสุดนะครับ จะเป็นชั้นที่ประทับประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุจากอินเดีย บอกเลยว่าขลังสุดๆครับ และพอมาถึงยอดนะครับ บอกเลยว่าจะเห็นวิว 360 องศาทั้งแม่น้ำแม่กลองภูเขาทุ่งนาสีเขียวๆ แถมมุมคือถ่ายรูปได้สวยมากครับ รับรองว่าคนกดไลค์กระจายแน่นอน แล้วก่อนกลับนะครับก็อย่าลืมแวะถ้ำเสือข้างล่างด้วยนะครับ เพราะเขาจะมีพระประจำวันเกิดและวัตถุมงคลให้สักการะ บอกเลยว่าได้ทั้งบุญได้ทั้งรูปสวยและได้แบบ feel good เต็มๆเลยครับ ถ้าใครที่มากาญจนบุรีห้ามพลาดเลยครับกับวัดถ้ำเสือแห่งนี้ ที่เขาเป็นแลนด์มาร์คแห่งความศรัทธาและวิวสวยอลังการของเมืองกาญจนบุรีเลยนะครับ